อันนี้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะสวัสดีค่ะจูคุณทุกคนหอมต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ นี่ค่ะ กระแสบบ่ เรียบร้อยแล้ว เนื้อกวางมาต้มแล้วก็ผสมผสานเนื้อหมูนำ เพราะว่ายันเนื้อมันบ่พอยันมันบ่อิ่ม น้ำซุป ลูกชิ้นนำค่ะ หอมกระสิพาลวกเส้นก่อนนะค่ะลวกเส้น นี่เส้น เส้นหมี่ก็เส้นก๋วยเตี๋ยวก็มีพริกไทย ต้นหอมผักชีค่ะนี่ อันนี้ก็นี่ค่ะ ก็สิลวกผักลวกเส้นนะคะ มากินน้ำกันเด้อค่ะสุขุสุคน หอมสิลวกผักก่อนเด้อค่ะ เสร็จเรียบร้อย ได้ถ้วยค่ะ เดี๋ยวหอมไปเอาเส้น ลวกเส้นค่ะ หอมมากินเส้นหมี่นะคะเพราะว่าหอมเฮ็ดสองเส้นเพราะว่าแฟนหอมก็กินด้วยกัน ก็เลยเฮ็ดสองเส้นหอมมากินเส้นหมี่ สุกเรียบร้อยค่ะปิดไฟ ต้นหอมผักชี พริกไทย ปูแม่ น้ำต้มน้ำซุปปิด กระเทียมเจียว นี่ค่ะ ต้นหอมผักชีโรยหน้าอีกรอบหนึ่ง มาค่ะ เสร็จเรียบร้อย มาปรุงเลยค่ะปรุง น้ำส้ม น้ำส้มนี่ก็ส้มส้ม ส้มนี่พอละ น้ำปลาหน่อยหนึ่ง น้ำตาล พริก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยว สวัสดีค่ะมาพบกับหอมอีกแล้วค่ะมื้อนี้หอมพามากินก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว เนื้อกวาง ตุ๋นเด้อค่ะแล้วหอมก็ใส่หมูไปนำใส่ลูกชิ้นไปนำเพราะว่ามื้อนี้ลูกชายมาหอมก็เลยเฮ็ด แต่ก๋วยเตี๋ยวให้ลูกชายกินเด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นกลับแล้วล่ะ แม่บอกว่าขอถ่ายรูปแหน่บ่ว่าซั่น บ่ให้ถ่ายเลย มาเด้อค่ะก่อนอื่นขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะที่เข้ามารับชมด้วยค่ะเข้ามาให้กำลังใจอยู่ตลอดหอมอยู่ตลอดเวลาหอมกะขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะที่มาเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ไอ้ก่อนอื่นกะ ที่ขอบคุณหลายๆที่บ่ลืมหอมด้วยค่ะหอมก็บ่ค่อยลงวิดีโอแต่ว่าหอมสิพยายามลงวิดีโอด้วยค่ะช่วงนี้หอมสิพยายามเพราะว่าหอมได้ก็ได้ห่างหายไปโดนแล้ว ก็คือว่า เวลาเมื่อยกับพักเวลานี้ก็ขึ้นมาคึกอีกแต่ว่าหอมก็บ่ลืมเด้อค่ะหอมกลับไปหาทุกคนเด้อค่ะมาเด้อค่ะมากินนำกันสู่คนสู่คนทั่วโลกทั่วอีสานทั่วเอเชียมากินนำกันเด้อค่ะสู่คนสู่คนค่ะ ตอนนี้ก็ เกือบห้าโมง เกือบห้าโมงแล้วเพราะว่าคนว่าแต่คนขนของไว้ให้ลูกกลับบ้าน สั่งทอดไก่เป็นสิบกิโลพุ่น หอมมากินเส้นหมี่แล้วค่ะ บ่แม่นสิกิโลหนึ่งเพิ่นว่า มีหลาย ซ้ำบักใหญ่หนึ่ง ย่านแต่เจ้าของบ่อิ่มได้กินบ่เบิดจักเที่ย อืม แบบ กิโลหนึ่งก็ได้มั้ง อืม อืม หลายคักหลายแนว ไปเฮ็ดงานกับม่วนม่วนเด้อค่ะเฮ็ดกับข้าวกินนู่นนี่นั่นเฮ็ดงาน เมื่อกี้หอมก็บ่กล้าเฮ็ดคลิปอยู่หม้องเฮ็ดงานเพราะว่าหยังย้านหมู่เพิ่นว่า หอมก็เลย ถามหมู่เพิ่นแล้วว่าเฮ็ดโอเคได้บ่เพิ่นก็เลยเฮ็ดก็เฮ็ดว่าว่าซั่น หอมก็เลยเริ่มเฮ็ดเพราะว่าหอมเฮ็ดงานเกือบทุกมื้อเลยนะเฮ็ดงานเกือบทุกมื้อหอมบ่มีค่อยมีเวลาเพราะว่าถ้ากินอยู่บ้านก็ จั่งซี้ล่ะ มันเพราะว่าหอมเป็นคนที่เว้าบ่เป็นเว้าเว้าบ่เก่งนะ เป็นสิว สองหัว หอมหัวตะเบมือนี่ แต่มันก็บ่ทันแดงปานใด ตะเกียบหอมบ่ค่อยได้ใส่เด้อค่ะ โดนๆจะได้ใส่เถี่ย กินเส้นค่อยได้ใส่ เนื้อกวางนี่หอมตุ๋นในแต่หมู่บ้านเหรอ ถ้าบ่ตุ๋นนั่นเหนียว อืมไม่ได้หิวจ้ะ อยากกินแต่ล้นจาน พอกินแล้วลงท้องแล้ว กินบ่เบิด บ๊ายบาย หอมก็ไปแล้วเด้อค่ะหอมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมน้ำเด้อค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ